มึง
สวัสดีค่ะ ยิ้มค่ะ
เดี๋ยวก่อนเอาอันนี้มาวางกัน เดี๋ยวกันดิ เตรียมคอร์ด สวัสดีค่ะมึงไม่พร้อมอ่ะไอ้เหี้ย
สวัสดีค่ะยิ้มค่ะ สวัสดีค่ะ ยิ้มค่ะ
สวัสดีครับ ผมบาสนะครับ
ไปเลยค่ะบาสวันนี้เรามาร้องเพลงอะไรกันเอ่ย
วันนี้เราจะมาร้องเพลง UNDO
โอเคเริ่มเลยค่ะบาส one two three
โอ๊ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยิ้มค่ะ
บาสครับ
วันนี้เราจะมาร้องเพลง
UNDO
เริ่มกันเลย
แค่เสี้ยวนาทีที่ไม่ทันห้ามใจ ปล่อยใจไปให้มันทำผิด ไม่เคยจะคิดว่ามันจะทำให้เรามีวันสุดท้ายผิดที่ฉันที่มันไม่รู้ตัว ว่าตัวเองรักเธอเท่าไหร และได้ทำร้ายเธอไปอย่างนั้น เรื่องวันนั้นที่ฉันได้ทำพลาดไป เพราะฉันได้ทำให้เธอเสียใจ จะได้ย้อนกลับไปอีกครั้ง จะไม่ยอมให้เธอจากไป กดอันดูตรงไหนมีทางได้ไหมให้แก้ตัว คนคนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่สายไป มารู้ตัววันที่ไม่มี ที่ตรงนี้เงียบเหงาเท่าไร โอ้เธอ กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้หรือเปล่า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย